บรรยากาศที่เนิบช้า ชุมชนเต็มไปด้วยรอยยิ้ม วิถีชีวิตที่เรียบง่ายแต่มีเสน่ห์ ตั้งอยู่ที่จังหวัดเลยติดริมแม่น้ำ และนี่ล่ะค่ะ เชียงคาน วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยกันค่ะว่าเชียงคานมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชียงคานเป็นเมืองที่ติดริมแม่น้ำโขงนะคะ แล้วก็มีทางเดินที่ติดริมแม่น้ำติดกับถนนคนเดิน ทุกๆคนก็จะออกมาดูพระอาทิตย์ตกยามเย็น แล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้า บอกได้เลยค่ะว่าสวยมากๆเลยค่ะ ไม่เดินก็ปั่นจักรยาน สามารถปั่นจักรยานท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นเนี่ย เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะฟินมากๆเลยค่ะทุกคน อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือพิซซ่าเวียดนามค่ะทุกคน แล้วก็ของกินประจำถิ่นที่นี่นะคะ นั่นก็คือข้าวจี่ค่ะ ข้าวจี่เนี่ยเป็นข้าวเหนียวที่เอาไปชุบไข่แล้วเขาก็เอาไปย่างเป็นไม้นะคะ ส่วนใหญ่ก็ไม้ประมาณสิบบาทยี่สิบบาทประมาณนี้เนาะ แล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน ส่วนใครที่ตื่นเช้านะคะ ก็แนะนำเลยค่ะว่าที่นี่ก็จะมีการตักบาตรข้าวเหนียวนะคะทุกคน ค่ะ แล้วเราก็เดินทางกันไปต่อที่ Skywalk อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยที่เปิดใหม่นะคะทุกคน ก็เป็นสถานที่เปิดใหม่นะคะ ก็สามารถที่จะไปเยี่ยมชมกันได้นะคะ แต่ไม่ให้เอารถขึ้นเนาะ ก็จะนั่งรถสองแถวแบบนี้ค่ะ ขึ้นไปบนเขาอีกทีนะคะ ค่ะ พอขึ้นไปแล้วนะคะ เราก็ค่อนข้างที่จะหวาดเสียวนิดนึงค่ะ เพราะเป็นกระจกแก้วหมดเลยเนาะ แต่แลกกับวิวที่สวยงามขนาดนี้แล้วเนี่ย ก็ต้องยอมแล้วค่ะทุกคน ค่ะ แล้วก็ไปอีกสถานที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือแก่งคุดคู้ค่ะ ค่ะ เป็นสัมผัสแรกที่มาเยือนนะคะ ไม่แปลกใจเลยค่ะว่านักท่องเที่ยวทำไมถึงเยอะ เพราะเปรียบได้กับสถานที่ตากอากาศของคนเชียงคานเลยค่ะ เพราะเราจะเห็นแม่น้ำโขงที่ ยาวทอดขนานไปกับภูเขาที่เรียกว่าภูควายเงินนะคะ ซึ่งตั้งตระหง่านเป็นฉากหลังฝั่งตรงข้ามนะคะ ซึ่งเราจะเห็นความสัมพันธ์ระหว่างภูเขากับแม่น้ำโขง แล้วก็เรือที่แล่นออกไปเนี่ยยาวสุดลูกหูลูกตาอย่างสวยงามเลยค่ะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวการไปเที่ยวที่เชียงคานฉบับง่ายๆสั้นๆนะคะ ก็ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ